ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีของพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ที่ก็เป็นไปตามคาดนะครับที่ประชุมลงคะแนนเลือกนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคต่อเป็นสมัยที่ 4 แบบไร้คู่แข่งพร้อมกับรองหัวหน้าพรรคใหม่อีก 5 คนที่จะเข้ามาทำงานแทนชุดเก่าครับ การประชุมใหญ่วิสามัญพรรคประชาธิปัตย์ประจำปี 2556 ที่จัดขึ้นที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นในวันนี้นะครับใช้เวลากว่า 6 ชั่วโมงในการพิจารณาคัดเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ซึ่งในที่สุดที่ประชุมก็ได้ลงคะแนนเลือกให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ได้รับการเสนอชื่อเพียงคนเดียวให้ทำหน้าที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต่อเป็นสมัยที่ 4 ด้วยคะแนนร้อยละ 98 โดยที่นายอภิสิทธิ์ก็ได้กล่าวขอบคุณสมาชิกที่มอบหมายการทำหน้าที่ก่อนที่จะเสนอรายชื่อรองหัวหน้าพรรค 5 คนนะครับที่ประกอบไปด้วยนายเกียรติสิทธิอมรเป็นผู้ที่รับผิดชอบดูแลด้านเศรษฐกิจนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รับผิดชอบดูแลด้านสภาและนโยบายนายชำนิศักดิเศษรับผิดชอบดูแลงานทางด้านการเมืองหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรรับผิดชอบดูแลงานด้านท้องถิ่นและนายอภิรักษ์โกศโยธินรับผิดชอบดูแลงานด้านการสื่อสารและยุทธศาสตร์ครับ
ส่วนตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคประจำภาคต่างๆนะครับซึ่งมีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นผลการลงมติปรากฏว่า รองหัวหน้าพรรคภาคเหนือคือนายอัศวินวิภูสิริรองหัวหน้าพรรคภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์ รองหัวหน้าพรรคภาคกลางเป็นนายสาธิตปิตุเตชะซึ่งก็ได้คะแนนชนะนายอลงกรณ์พลบุตร อดีตหัวหน้าพรรคภาคกลางไป รองหัวหน้าพรรคภาคใต้คือนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติที่ได้คะแนนชนะนายชินวรบุญยเกียรติและรองหัวหน้าพรรคประจำกรุงเทพมหานครคือนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์ที่ผลการลงคะแนนชนะนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ส่วนตำแหน่งเลขาธิการพรรคคือนายจุติไกรฤกษ์นายทะเบียนพรรคเป็นนางสาวผ่องศรีธาราภูมิขณะที่โฆษกพรรคยังคงเป็นนายชวนนท์อินทรโกมารสุดครับ
ครับซึ่งบรรยากาศของการประชุมในวันนี้ที่ประชุมก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับให้มีการปรับแก้ข้อบังคับพรรคเพื่อเปิดทางไปสู่การปรับโครงสร้างพรรคใหม่โดยเฉพาะการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคเป็น 35 คนจากเดิมที่มี 25 คนโดยที่นายชวนนท์อินทรโกมารสุดโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็ชี้แจงถึงขั้นตอนปฏิบัติหลังจากนี้นะครับก็บอกว่าคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็จะมีการนัดหมายประชุมเพื่อที่จะกำหนดแนวทางการทำงานรวมไปถึงการตัดสินใจว่าจะส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งหรือไม่ซึ่งนายชวนนท์ก็บอกนะครับว่าจะต้องมีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบจนกว่าจะตกผลึกร่วมกันก่อนทำให้ยังไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้ในวันนี้ครับ